สวัสดีครับผมอาร์มจากบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค นะครับสำหรับคลิปนี้ผมนำอีกหนึ่ง item นะครับเป็น item ที่มันช่วยทำให้เราลดอาการเหนื่อยล้าจากการตัดหญ้าของเราได้ดีมากๆมันจะช่วยทำให้ balance เครื่องได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะกระจายน้ำหนักของตัวพวกเครื่องตัดหญ้าเนี่ยกระจายให้มันรับกับสรีระร่างกายของเราซึ่งเป็นสองรุ่นที่เขานำเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยของเราก่อนหน้านี้ที่อาร์มได้เคยไปรีวิวเมื่อหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นตัวสายสะพาย Husqvarna ตัวรุ่นของ ห้า ซี หนึ่ง อาร์ เอส สายสะพายตัวนี้เองเนี่ยสำหรับตัวที่ผมเคยรีวิวไปผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีมากแล้วนะครับมันก็เหมาะสมมากๆแล้วนะครับในการใช้งานสำหรับทั้งสองรุ่นนี้มันคือรุ่น Husqvarna BALANCE XB นะครับสำหรับรุ่นนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Husqvarna BALANCE XT สอง ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้มันมีความแตกต่างยังไงบ้างผมจะมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือตัว เอ็กซ์ พี Balance สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างจากสายสะพายตัว Husqvarna ตัว เอ็กซ์ พี ตัว ห้า ซี หนึ่ง ตัวธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างยังไงบ้าง body เนี่ยต้องบอกว่าตัวสะพายบ่าคู่เหมือนกันงานตัวเดียวกันแต่ที่จะเพิ่มมาคือตัวตัวประคองเอวนะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างกันไปเป็นด้านหลังตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นเนี่ยคือเขาจะเอาไว้ support สำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องตัดหญ้าสะพายหลังนะครับที่เป็นแบบแบตเตอรี่ของทาง Husqvarna เขาก็จะมีตัวนี้เอาไว้เป็นตัวเสียบสำหรับแบตสำรองสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ดึงประคองสำหรับท่านที่มีตัวที่ไม่สูงมากอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะแตกต่างจากตัว ห้า ซี หนึ่ง ตัวรุ่นธรรมดาคือตัวนี้เขาจะทำมาได้ดีกว่าเป็นพลาสติกโพลิเมอร์ เอ บี เอส อย่างหนาอย่างแข็งนะครับแล้วก็มีนวมให้อย่างนุ่มเลยตัวปลดเร็วให้นะครับตัวปลดเร็วก็คือตัวนี้ครับมันจะดึงผลักโยกออกมาอย่างนี้นะครับมันก็จะปลดเร็วเราสามารถเอาเครื่องวางได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาเกี่ยวตะขออย่างนี้ถามว่าวิธีการใส่ใส่ยากไหมใส่ไม่ยากครับใส่แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับอย่างของ Husqvarna เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับข้อดีของเขาคือการปรับเข้าสรีระของเราปรับได้ง่ายมากอย่างตัวสะพายบ่านะมันจะมีรูให้เราเกี่ยวอย่างนี้นะดึงงี้ ดึงงี้ ดึงให้มันกระชับตัวเรานะครับตัวคล้องเอวนี่ดึงตัวนี้เป็นตัวสายสะพายนะครับเราก็ดึงเราก็ดึงที่ตัวนี้ก็ได้นะอ่ะปึ๊บสะพายเครื่องตัดหญ้าเข้ามา เนี่ยนะครับพอเราใส่สายสะพายไปแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีเครื่องตัดหญ้าแล้วการปรับเซตอ่ะมันจะปรับได้ยากถ้าเป็นสายสะพายรุ่นทั่วไปอ่ะคุณสามารถที่จะหา balance สำหรับเครื่องตัดหญ้าของคุณว่าคุณจะเอาต้องการ balance ให้เครื่องมันมีหน้าทิ่มลงอย่างนี้หรือว่าต้องการแบบไหน